นายกรัฐมนตรีเศรษฐาฟิตจัดควงรัฐมนตรีเดินสำรวจถนนคนเดินที่อุดรธานีประชาชนตะโกนถามจะได้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทวันไหนเล็งเคาะลดค่าน้ำมันในวันประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมด้วย นายสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรี นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นายชัยยาพรหมมา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายเกรียงกันตินัน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมสสอุดรธานี พรรคเพื่อไทยเดินพบปะพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่ตลาดถนนคนเดินเทศบาลอุดรธานี สำรวจบรรยากาศการค้าขายช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก มีประชาชนมาขอถ่ายรูปโดยแม่ค้าร้านขายอาหารและเสื้อผ้าเข้ามาบอก นายเศรษฐา ให้ทำนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะตอนนี้การค้าขายไม่ค่อยดีนัก ในช่วงหนึ่งมีประชาชนตะโกนถามนายเศรษฐาเรื่องเงินดิจิทัลหรือดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท จะได้เมื่อไหร่นายกรัฐมนตรีได้ตะโกนตอบว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้แน่เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าส่วนแม่ค้าร้านขายขนมจีนเข้ามาถามถึงเงื่อนไขการใช้เงินดิจิตอลวอลเล็ตโดยอยากให้จำกัดระยะทางการใช้เงินให้ไกลกว่านี้ เพราะ สี่ กิโลเมตรใกล้ไปตนเองอยู่บุรีรัมย์ แต่มาค้าขายที่อุดรธานีจะใช้เงินไม่สะดวก นายกรัฐมนตรีจึงตอบว่าต้องกลับไปภูมิลำเนาไปอุดหนุนคนในบ้านเกิดของตัวเองบ้าง กลับไปหาพี่น้องที่บุรีรัมย์บ้างไปอีกทีหกเดือนไปให้ความเจริญที่บุรีรัมย์บ้าง ส่วนประชาชนอีกคนบอกให้ช่วยลดค่าน้ำมัน ซึ่งนายกรัฐมนตรียกนิ้วโป้งมาชูพร้อมบอกว่า อันนี้โอเค เดี๋ยวประชุมคณะรัฐมนตรีวันพุธหน้าประกาศ ทั้งนี้ระหว่างที่นายกรัฐมนตรีทักทายกับประชาชน วัยรุ่นคนหนึ่งเข้ามาคุยบอกว่า เห็นตัวจริงไม่ได้หยิ่งเหมือนอย่างที่คิดแรกคิดว่านายกรัฐมนตรีจะเป็นคนหยิ่ง แต่ตัวจริงดีกว่าในข่าวอีกนี่คือความคิดของคนรุ่นใหม่ ทางด้านแม่ค้าขายข้าวจี่ร้านหนึ่งกวักมือเรียก นายกรัฐมนตรีให้มารับข้าวจี่ พร้อมบอกว่าอยากให้รัฐบาลชุดใหม่เข้ามาแก้ไขปัญหาค่าครองชีพ โดยเฉพาะค่าไฟฟ้า ค่าน้ำมันที่มีราคาสูงในช่วงที่ผ่านมาและอยากให้รัฐบาลช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจที่ซบเซาในช่วงที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีเด็กชายคนหนึ่งใส่เสื้อลิเวอร์พูล ซึ่งเป็นทีมสโมสรฟุตบอลทีมโปรดของนายกรัฐมนตรีได้ถือน้ำลอดช่องหนึ่งแก้วมามอบให้พร้อมกล่าวว่า แก้วนี้เอามาให้นายกรัฐมนตรีเยอะๆ ซึ่งนายเศรษฐายิ้มก่อนกล่าวตอบว่า กลัวน้องขาดทุน สื่อมวลชนจึงกล่าวกับเด็กชายคนดังกล่าวว่าการขายต้องได้กำไรด้วยแต่เด็กชายคนดังกล่าวบอกว่าผมตักให้นายกรัฐมนตรีไม่กลัวขาดทุนสำหรับภารกิจของนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีกำหนดการพบปะประชาชนที่ออกกำลังกายที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์พร้อมรับประทานอาหารเช้าพร้อมทั้งออกเดินทางไปยังสถานีรถไฟอุดรธานี อำเภอเมืองอุดรธานีเพื่อโดยสารไปยังสถานีรถไฟหนองคาย เพื่อพบปะนักธุรกิจภาคเอกชน พูดคุยประเด็นการขนส่งสินค้าสินค้าจากประเทศไทยไปยังประเทศจีน